6 ปัจจัยที่มีผลต่อราคาที่ดินของเรา เจ้าของที่ดินหลายๆคนนะคะ อาจจะกำลังตั้งราคาขายที่ดินของตัวเองอยู่ แต่ก็ตั้งไม่ถูก จะตั้งถูกก็กลัวไม่ได้กำไร แต่จะตั้งแพงเกินไปก็กลัวขายไม่ได้ วันนี้มาดู 6 ปัจจัยที่มีผลต่อราคาที่ดินของเรากันค่ะ 1. ราคาตลาด เราจะตั้งราคาขายเราต้องรู้ราคาตลาดนะคะว่าที่ดินของเราเนี่ยแปลงใกล้เคียงหรือแปลงในโซนเดียวกันเนี่ยเขาขายกันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ ซึ่งราคาตลาดก็จะเป็นเหมือนราคากลางเป็นมาตรฐานนะคะที่เราสามารถใช้ในการเทียบเคียงในการตั้งราคาขายได้ค่ะ
2. ลักษณะเฉพาะ
ของที่ดินของเรา เราจะตั้งราคาเราต้องรู้ทั้งข้อเด่นและข้อด้อยของที่ดินของเรานะคะข้อเด่นก็เช่น ที่ดินของเราเนี่ยรูปทรงสวยมากๆเลยแถมหน้ากว้างติดถนนเนี่ยคือกว้างมากๆเลย หรือที่ดินของเราเนี่ยอยู่ในโซนที่น้ำไม่ท่วม ส่วนข้อด้อยก็เช่น น้ำไฟยังเข้าไม่ถึง อยู่ในโซนที่น้ำท่วมได้ง่ายมากๆ หรือที่ดินเป็นบ่อน้ำต้องถมอีกเยอะเนี่ยค่ะ เราจะตั้งราคาเราต้องรู้ลักษณะพิเศษของที่ดินของเรานะคะ 3. ขนาดที่ดิน ที่ดินแปลงใหญ่ก็จะมีราคาต่อตารางวาที่ถูกกว่าที่ดินแปลงเล็กนะคะ อย่าเอาราคาของที่ดิน 10 ไร่มาเทียบกับที่ดิน 100 ตารางวา เพราะราคามันจะแตกต่างกันค่ะ 4. Location ที่ดินที่อยู่ต้นซอยติดกับถนนใหญ่ก็จะมีราคาแพงกว่าที่ดินที่อยู่ในซอยลึกๆ 5. ขนาดของถนน ที่ดินที่มีลักษณะใกล้เคียงกัน แต่มีถนนหน้าที่ดินนะคะที่ขนาดต่างกันราคาก็จะต่างกันค่ะ เช่นแปลงหนึ่งเนี่ยมีถนนที่ผ่านหน้าที่ดินเนี่ยเล็กแค่ 4 เมตร กับอีกแปลงหนึ่งมีถนนที่กว้างใหญ่ถึง 10 เมตร เพราะฉะนั้นที่ดิน 2 แปลงนี้ก็จะราคาต่างกันแน่นอนค่ะ 6. ศักยภาพในการใช้ที่ดิน เรื่องนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับพรบแล้วก็กฎหมายต่างๆ เกี่ยวกับการใช้ที่ดินนะคะ เช่นพรบผังเมือง ผังสีต่างๆ ที่ดินของเราเป็นผังสีอะไร มีศักยภาพในการใช้มากน้อยแค่ไหน หรือเป็นพวกเกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับการก่อสร้างค่ะ สามารถก่อสร้างสิ่งนี้ได้ไหม หรือห้ามก่อสร้างสิ่งไหน เหล่านี้ค่ะล้วนแล้วแต่มีผลต่อราคาที่ดินของเรานะคะ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้และเห็นว่าเป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์คอมเมนต์และกดแชร์ เป็นกำลังใจครูอุ๋ยด้วยนะคะ ถ้าใครชอบความรู้อสังหาดีๆ ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้เลย ครูอุ๋ยนางฟ้าอสังหาจะนำความรู้ดีๆ เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์มาฝากอยู่เสมอค่ะ